คุณแม่สามีรีบจับขาตุนเลย คุณแม่สามีจับขาจับแขนตุนแบบ แม่สามีอายคนญี่ปุ่นเป็นคนหน้าบางมาก คนญี่ปุ่นนะเขาจะแคร์เรื่องการต่อราคามากๆเลยนะ ปกติอะคนญี่ปุ่นอะผู้หญิงญี่ปุ่นเขาไม่ต่อราคากันเหรอคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะมาพูดคุยเมาส์มอยนะคะ เรื่องคนญี่ปุ่นไม่นิยมต่อราคาสินค้านะคะ ทุกคนเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของตูนนะ ถ้าใครมีประสบการณ์ด้านนี้ก็เอามาแชร์กันได้นะคะ ทุกคนนี่แบบตูนเจอแบบจากครอบครัวสามีตูนแล้วก็จากคนที่ตูนรู้จักนะตูนก็เก็บมาเป็นข้อมูลนะคะ ทุกคน อ๋อ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ตูนเคยเล่าให้ฟังเรื่องตูนต่อราคานะคะ ที่ตูนจะจัดงานแต่งงานเร็วๆนี้เนาะตูนก็ทำการเตรียมนู่นเตรียมนี่เนาะแล้วตูนก็ไปต่อราคาเขาเนาะเชื่อไหมทุกคนแม่สามีตูนอึ้งมากตูนอาจจะมาเล่าปฏิกิริยาคุณแม่สามีตูนให้ฟังกับคุณสามีที่ตูนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นให้ฟังนะทุกคนมันเป็นอะไรที่ฮามากเลยทุกคนแบบ จะว่าซีเรียสก็ซีเรียสนะแต่ว่าแบบมันก็ตึงเครียดนิดนึงระหว่างตูนกับตัวซัพพลายเออร์ตัว agent นะคะ agent ของกิโมโนเนาะแต่ว่า คุณสามีตูนก็เป็นคนกลางเนาะเพราะนางก็ต้องแปลภาษา เป็นภาษาญี่ปุ่นให้ทาง agent คนนั้น แต่คุณแม่สามีตูนอะแม่สามีประกบข้างขวา แล้วก็คุณสามีตูนประกบข้างซ้ายเนาะ <laughs> คุณแม่สามีตูนตอนตูนต่อราคา ตูนจะไม่บอกจำนวนนะ <laughs> ตูนจะไม่บอกจำนวนว่าแต่ละอย่างอะราคาเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่า rate แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าลดให้ตูนได้ประมาณเท่านี้ตูนบอกว่าตูนอยากได้มากกว่านี้50,000 เยนได้ไหม <laughs> ลดให้50,000 เยนได้ไหมเพราะราคามันสูงมากเลยทุกที่รวม แล้วตูนจำได้ว่าตูนจำราคาเก่าได้ที่ agent คนก่อนอะเคยเสนอราคาให้ตูนนะ ปุ๊บคุณแม่สามีรีบจับขาตูนเลย คุณแม่สามีจับขาจับแขนตูนแบบ แม่อากิบอกว่ามันก็ประมาณราคาประมาณนี้แหละตูนจังอะไรประมาณนี้นะตูนอะฟังภาษาญี่ปุ่นพอออกนะทุกคน มันก็ราคาประมาณนี้แหละตูนจังอะไรประมาณเนี้ย แม่สามีอายคนญี่ปุ่นเป็นคนหน้าบางมากทุกคนคนญี่ปุ่นอะเรื่องการต่อราคาเขาจะเป็นคนหน้าบางมากๆนะคะ คุณแม่สามีแบบ มันก็ราคาประมาณเท่านี้แหละตูนจัง ไม่แพงหรอกอะไรประมาณนี้ แม่บอกเดี๋ยวแม่ออกให้ก็ได้นะ อ่ะสามีหันควับเลย <laughs> สามีหันควับสามีก็เลยบอกว่า แม่เงียบ แม่อยู่เงียบๆให้ตุนจังเป็นคนตัดสินใจเป็นงานพวกตูน พวกตูนตัดสินใจเองได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม สามีรีบหันไปเตือนคุณแม่นะคะ รู้แหละว่าคุณแม่เขาก็หวังดี คุณแม่เขาก็แบบไม่อยากให้เราต่อราคาหรืออะไรประมาณนี้คนญี่ปุ่นนะเขาจะแคร์เรื่องการต่อราคามากๆเลยนะทุกคนมันเหมือนกับว่า ถ้าเราไปต่อราคาเหมือนไม่ให้เกียรติร้านอะแต่คือเข้าใจไหมว่าเรา อะก็ต้องเป็นผู้บริโภคอะเราก็พยายามแบบ รักษาแบบรักษาผลประโยชน์เราอะให้ได้มากที่สุด แต่ว่าไม่ได้เบียดเบียนทางร้านมากเกินไปนะทุกคน เพราะว่าร้านนะชาร์จตุนเยอะมาก เพราะตุนก็ใช้กิโมโนของทางร้านหลานๆก็ใช้กิโมโนของทางร้าน แต่งหน้าก็ใช้ service ของทางร้าน คือใช้แทบทั้งหมดทุกอย่างอะแล้วจะไม่ลดราคาให้เราได้ยังไง <laughs> ถูกไหมทุกคน ถูกอะ จะซื้อเก่าเนาะทุกคนเออตุนก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวตุนให้คำตอบวันจันทร์นะคะ ให้คำตอบวันจันทร์ คุณลดให้ตุนได้ประมาณเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าลดให้ตุนได้ประมาณ 20%แต่เขาตั้งราคาไว้สูงมาก อ่ะตุนก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวตุนจะให้คำตอบวันจันทร์ แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นตุนให้สามีตุน ตุนติดต่อเอเจนต์โรงแรมไปบอกว่าขอใบเสนอราคาของช่างภาพที่คุณเคยเสนอเราได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ตุนก็ได้ใบเสนอราคามา ตุนก็เลยให้อากิอะโทรไปหาช่างภาพโดยตรงนะคะ ร้านนั้นโดยตรงเพราะว่าตรงใบเสนอราคาเขาจะมีเบอร์โทร พอถ้าเราไป contact กับตัวซัพพลายเออร์โดยตรงอะทุกคนแบบตัวโดยที่ไม่ผ่านคนกลางอะตูนว่ามันง่ายกว่าจริงๆนะ เราสามารถบอกความต้องการแบบให้เรากับช่างภาพได้หมดทุกอย่างว่าเราอยากได้detail อะไรยังไง คือมันง่ายกว่าจริง ๆ แล้วเราคุยต่อรองราคาแบบได้ง่าย ตูนก็บอกอากิว่าให้คุยประมาณนี้ประมาณนี้นะ ตุนอยากได้ประมาณนี้ ตุนบอกอากิแบบ detail หมดที่ตุนอยากได้ แล้วตุนอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่ แบบstandard ราคาที่ตุนตั้งไว้เท่าไหร่ ทุกคนมันเป็นตามตรงตามใจตุนหมดทุกอย่างเลยอะแบบช่างภาพร้านนี้อะได้ตรงตามใจตุนหมดทุกอย่างเลยตุนแบบ happy ตุนโอเคมากเลย ตุนก็เลยบอกเห็นไหมถ้าสมมุติเราตัดสินใจอะคอยตามตัวเอเจนต์แรกอะที่เป็นเอเจนต์กิโมโนอะเราต้องเสียเงินในราคาที่ไม่สมเหตุสมผลเลย แล้วก็ไม่ได้ตามใจลูกค้าขนาดนั้นอะโอ้ตุนเลย happy กับที่ที่สองที่เราสามารถติดต่อเอง แล้วเราก็แบบได้ราคาที่แบบที่เราต้องการได้ แล้วก็ได้แบบสิ่งที่เราต้องการจริง ๆอะได้ภาพได้แนวภาพได้แบบได้วิดีโอที่เราต้องการนะคะ แล้วหลังจากวันนั้นนะทุกคนหลังจากวันที่แบบตัดสินใจอะไรพวกนี้ทุกอย่างแล้วตุ๊กก็เลยถามคุณแม่สามี <laughs> วันนั้นนั่งรถไปไปไหนกันอ๋อไปส่งคุณสามีที่สวนแล้วตุนกับคุณแม่จะไปละไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันสองคนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็คุยกันสามคนนั่นแหละมีสามีอยู่ด้วย ก็เลยถามคุณแม่ คุณแม่ ปกติอะคนญี่ปุ่นอะผู้หญิงญี่ปุ่นเขาไม่ต่อราคากันเหรอคะตุนก็เลยบอกพ่อแม่แบบอึ้งมาก แม่แบบแม่จับตุนทั้งตลอดการพูดกับเอเจนต์คนนั้นเลยอะแม่ แม่คอยจับมือตูนคอยจับขาตูนอะเพราะแม่รู้ว่าตูนเป็นคนเก็บสีหน้าไม่อยู่อะไรประมาณนี้ <laughs> นั่นแหละ แต่แบบอากิก็บอกแม่นะว่าตูนประทับใจประโยคนึงที่คุณสามีบอกคุณแม่มากๆเลยนะ แม่อากิบอกว่าเนี่ย ผมมาชอบที่ตูนเป็นตูนอย่างนี้ ชอบที่ตูนเป็นคนรักษาผลประโยชน์และคิดถึงเงินที่จะเสียไปอะทุกคน คิดถึงไม่ใช่ว่าแบบจะรักษาหน้าตัวเองอย่างเดียวอะจะคิดถึงแบบเงินในกระเป๋าสามี แล้วก็รักษาผลประโยชน์มากที่สุดอะโอ้ไม่รู้ว่านางด่าหรือว่าเรางกหรือว่าชมเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่เราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจนะทุกคน เพราะนางบอกว่าเนี่ย ถ้านางได้ผู้หญิงญี่ปุ่นอะผู้หญิงญี่ปุ่นอะจะเอออง่ายแบบนางบอกผู้หญิงญี่ปุ่นอะจะไม่กล้าต่อราคา ไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าทำอะไรแบบที่ตูนทำอย่างเงี้ยเออ แล้ว วันนั้นก็เลยถามคุณแม่ว่าจริงเหรอว่าที่อากิพูดอะว่าผู้หญิงญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยต่อราคากันจริงๆเหรอคุณแม่ คุณแม่ก็บอกใช่ แม่บอกแม่ไม่เคยเลย <laughs> รู้สึกช็อกเหมือนกันนะ รู้สึกแล้วทำต่อหน้าแม่สามีด้วย <laughs> ดีนะเนี่ยแม่ไม่เห็นตูนโหมดอื่นๆก่อนหน้านี้นะ เพราะตูนจะกินหัวสามีเรื่องไม่ต่อราคาหลายรอบแล้วทุกคน เดี๋ยวตูนมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าซีนของคุณแม่สามีก่อน คุณแม่สามีก็บอกว่าปกติเขาจะไม่ทำกันอย่างนี้ นอกจากโอบาจังโอซาก้าที่โอซาก้านะคะ คุณแม่บอกตัวเป็นโอบาจังที่โอซาก้าทุกคน <laughs> แบบถ้าเป็นโอบาจังสไตล์โอซาก้าเขาจะสามกล้าต่อราคาแบบก็จะคล้ายๆสไตล์คนไทยเนาะป้าๆคนไทยอะไรประมาณเนี้ยโอ้ทุกคนบอกนี่แม่ชมตูนหรือแม่หลอกเหน็บตูนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตูนก็เลยบอกแม่แม่บอกดีแล้วดีแล้ว เพราะว่าแต่แม่ก็บอกแม่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน แม่ก็เซอร์ไพรส์แบบไม่คิดว่าลูกสะใภ้แม่จะกล้าทำ <laughs> นั่นแหละทุกคนก็เป็นเรื่องที่ฮาดีนะ แล้วแบบโอ้แม่ก็เลยแบบ แม่ก็บอกโหสมแล้วที่อากิเลือกมาจริง ๆอากิบอกแม่บอกอากิเลือกคนได้เหมาะกับอากิจริง ๆ <laughs> ทุกคนอากิอะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ใช้เงินเป็นแต่ไม่กล้าต่อราคา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังขอเมาส์ <laughs> สามีไปซื้อตอนนั้นก่อนที่ตูจะย้ายมาญี่ปุ่นนะคะ ตอนที่นางย้ายมาญี่ปุ่นมาทำงานที่ญี่ปุ่นอะเออเราก็ต้องมาอยู่ที่จังหวัดนี้เนาะ ก็ต้องซื้อของเข้าบ้านซื้อแอร์ซื้อตู้เย็น แล้วก็ ซื้อแอร์ฮีเตอร์สองตัว ตู้เย็นนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้า แล้วก็มีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งตูจำไม่ได้แล้วนางอะซื้อเงินสดทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้ผ่อนไม่ได้อะไรทุกคน แต่นางไม่ต่อราคาเขาสักบาทเลยแม่ <laughs> ทุกคน นางไม่ต่อราคาเนี่ยเป็นเรื่องที่ตุนแบบหืมความดันตุนจะขึ้นเลย <laughs> ตอนตุนอยู่ที่ไทยนะตุนโทรโทรโทรหานางตุนบอกว่าทำไม you ไม่ต่อราคาทำไมไม่ไปสัก2 ล้าน3 ล้านให้เขาทำใบเสนอราคามา แล้วก็อันไหนที่แบบร้านไหนที่แบบ offer ดีที่สุดอะที่ให้ส่วนลด you มากที่สุดอะ you ค่อยตัดสินใจเลือกซื้อ ร้านนั้น แต่นางไม่ทำทุกคน นางแบบ เนี่ย ข้อเสียนั่นแหละ คนญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยกล้าต่อราคาอะไรพวกนี้กันอะเหมือนกับว่าเขาเข้าไปแล้วอะแล้วร้าน service เขาแล้ว แล้วก็แบบ มันเป็นเขาก็คิดว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลแล้วอ่ะเขาก็จะไม่ต่อราคาเนี่ยก็ประมาณนี้ทุกคนเรื่องเล่าเนาะอ้อแล้วก็มีอีกของคุณสามีที่ตุนหัวร้อนมากที่สุดเลยอันนี้ก็คือเรื่องตอนที่ไปซื้อรถนะคะ <laughs> เรื่องตอนไปซื้อรถตอนนั้นตุนก็มาเพิ่งมาญี่ปุ่นใหม่ๆเนาะ ตุนมาญี่ปุ่นใหม่ๆ นางย้ายมาก่อนตุนแค่ปีหนึ่งนะคะแล้วตุนก็ย้ายตามมายังไม่ถึงปีด้วยตุนก็ย้ายตามนางมานะคะเพราะตุนต้องดำเนินเอกสารอะไรพวกนี้แล้วตอนนั้นตุนติดงานลูกค้าที่ตุนต้องส่งออกมาญี่ปุ่นนะตุนก็เลยต้องแบบติดต่อกับซัพพลายเออร์ที่ไทยอยู่นะคะตุนก็เลยมาล่าช้ากว่านางประมาณปีหนึ่ง ตุนย้ายมาได้2 เดือนมั้งแต่ว่าเรื่องรถอะตุนก็ให้นางตัดสินใจเพราะว่านางเป็นคนที่แบบมีข้อนางมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถมากกว่าตุนเนาะ พอนางตัดสินใจปุ๊บตุนก็ไม่ได้แบบไปแตะเรื่องใบเสนอราคาเรื่องอะไรพวกนี้กับนางนะนางเป็นคนดูเองอะ พอนางบอกปุ๊บ นางบอกว่านางจะเอาคันนี้ตุนก็เลยบอกว่า แล้วอยู่ต่อราคาเขาหรือยังเพราะตุนรู้ว่าอากิเป็นคนซื้ออะไรเป็นคนซื้อ ไม่ผ่อนอะทุกคนเพราะนางคิดแล้วว่านางไม่อยากเสียดอกเบี้ยไป ฟรีๆอะทุกคนนางไม่อยากเสียดอกเบี้ย แล้วตุนก็เลยบอกว่าต่อราคาหรือยังนางบอกว่า เขาให้ราคาที่น่าจะลดมาแล้วแหละ เขาให้ราคาที่น่าจะลดมาแล้วแหละคำเนี้ยตุ๊กก็เลยบอกแสดงว่าไม่ได้ต่อใช่ไหม นางก็เลยบอกไม่จำเป็นหรอกเขาก็น่าจะลดมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยตุ๊กก็เลยบอกว่าทำไมถึงไม่ต่ออากิก็เลยบอกว่าอยู่หยุด ไอจัดการเองตรงเนี้ยตุ๊กก็เลยอ่ะปล่อยนางไป อ่ะเรื่องนี้ตุ๊กก็ปล่อยนางไปแบบ บางทีอะอะไรที่มันควรจะ save ได้มันควรจะ save มันควรจะแบบ อย่างน้อยอะให้เขาลดสัก100,000 เยนหรือ200,000 เยนมันก็รู้สึกแบบยังรู้สึกดีเนาะทุกคน คนเป็นแม่บ้านอย่างเราอะ คนเป็นแม่บ้านอย่างเราอะเราจะรู้สึกดีเวลาเรา ได้สินค้าที่ลดราคาเวลาเห็นสินค้าป้ายเหลืองหรือว่าได้ต่อราคาแล้วแบบโอ้อย่างน้อยก็ได้ลด 5% ก็ยังดี นั่นแหละความสุขเล็กๆน้อยๆของแม่บ้านเนาะ จนวันนั้นนะตุ๊กก็เลยคุยกับคุณสามีว่าต่อไปเนี่ยถ้าจะซื้ออะไรที่มันแบบ ใหญ่หรือว่าเราต้องเสียเงินจำนวนมากอะให้ตุนเป็นคนตัดสินใจได้ไหมให้ตุนเป็นคนแบบอย่างน้อยอะต่อรองเรื่องราคาสักนิดนึงก็ยังดีอะไรประมาณเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของพวกเราเนาะ ต่อตอนนี้เดี๋ยวตูนจะมาอัปเดตเรื่องงานแต่งของตูนนะทุกคนใกล้เข้ามาแล้วช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะงานแต่งของตูนจะจัดวันที่4เดือน4นะคะก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วช่วงนี้ก็จะค่อนข้างยุ่งต้องไปบ้านคือวันหยุดต้องไปบ้านคุณพ่อคุณแม่สามีทุกอาทิตย์เลยจนไปถึงวันแต่งอะ คือคิวเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างเลยอะตูนไม่ได้ไปโรงเรียนเลยอะมีเรียนแค่ออนไลน์แต่วันเสาร์อะแม้กระทั่งโรงเรียนตูนก็ไม่ได้ไปแต่ตูนบอกอาจารย์แล้วแหละว่าตูนยุ่งเรื่องงานแต่งนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าทำให้เต็มที่เลย แต่อาจารย์ก็ให้การบ้านมาเพียบเลยนะ อาจารย์บอกทำให้เต็มที่เลย เดี๋ยวเจอกันหลังงานแต่งก็ได้ อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวขอดูรูปอะไรพวกนี้หน่อยเนาะเออตูนก็บอกเดี๋ยวตูนเอารูปไปให้ดูนะคะ เรื่องงานแต่งตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวบางอย่างนะคะ ต้องไปกลับไปคุยอีกเรื่องแต่งหน้าทำผมที่ต้องคุยประมาณอาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็โรงแรม detail อะไรพวกนี้ก็ต้องไปอีกรอบนึง แล้วก็มีเรื่องกิโมโนหลานๆนะคะ ก็จะอีกครั้งหนึ่งก็ยาวไปจนถึงงานแต่งนั่นแหละทุกคน ก็คือเกือบเกือบงานแต่งอะถึงจะลงตัว เพราะว่าไปกิโมโนหลานก็ประมาณวันที่ 1 เดือน 4อะแล้วงานแต่งตูนก็ประมาณวันที่ 4 เดือน 4อะก็เกือบเกือบจะถึงงานแต่งแล้วกว่าจะเสร็จอะ <laughs> ประมาณนี้ แต่ของตูนอะเองอะก็เสร็จไปประมาณ 60%แล้ว แต่ว่าจะมีdetail ต่างๆ นั่นแหละ ก็ค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกันนะทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกัน ถ้าช่วงนี้ตูนไม่ได้ลงวิดีโอถี่ๆต้องขออภัยมากๆนะทุกคน แต่ว่าอย่าเพิ่งกด unsubscribe ตูนนะคะ ฝากกดติดตามตูนกดไลค์กดแชร์ให้ตูนหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวตูนจะมาอัปเดตเป็นระยะนะอ๋อแล้วช่วงอาทิตย์ต่อไปเนี่ยตูนก็ต้องไปบ้านแม่ตลอด แล้วก็จะมีอาทิตย์หนึ่งอะที่ตูนต้องอยู่บ้านแม่ยาวเลยนะคะ เพราะว่าตูนต้องคุย detail อะไรพวกนี้แล้วตูนก็ขี้เกียจไปขี้เกียจกลับอะตูนก็จะอยู่กับแม่ไปเลย แล้วก็ให้สามีกลับมาทำงานที่นี่เอา แล้วตูนก็จะไปอยู่เข้าสวนแล้วก็ไปเตรียมนู่นเตรียมนี่ของตูนที่บ้านแม่นะคะเพราะว่างานแต่งตูนนะจัดที่จังหวัดแม่นะคะ ถ้าใครที่เข้ามาตามใหม่ก็จะรู้ว่าตูนกับคุณแม่อยู่กันคนละจังหวัดตูนอยู่โอกายาม่าคุณแม่อยู่คากาวะ แต่อยู่ไม่ห่างกันมากอยู่ประมาณห่างกันแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆพวกตูนก็เลยกลับบ้านแม่เกือบทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ เกือบทุกอาทิตย์ เพราะว่าสวนใหญ่อะอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นู่นอะกิจกรรมอะจะเยอะมากๆ เพราะตูนต้องดูสวนอะไรพวกนี้หลาย ๆ สวนนะคะ โอเค วันนี้ตูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนมาอัปเดตแล้วก็พูดคุยเล่าประสบการณ์ ให้ทุกคนฟังหวังว่าคงจะชอบกันนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตูนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ